ผู้ประสบภัยเวลานี้ครับ
แจ็คเสียงเข้าเสียงเข้าแจ็ค เสียงเข้า
มีใครบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมครับ
อยู่ประจำไหมคะ
เรือมานั่ง
ขอฟัง
จะทำอะไรต่อไหมหรือเข้าไปเลยส่งไปไหน จากนี้ ให้หมด อะไรก็รอกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ เบื้องต้นเขาจะเป็นดูอาการก่อนเสร็จปุ๊บ
โทษนะเดี๋ยวหมอ
กินข้าวไว้แล้ว
ไว้ตรงนี้นะ ยกแขนได้ไหมยกแขนให้หมอดูหน่อยเส้นเลือดสมองตีบนี้ไม่ได้ มีว่าอ่อนแรงตรงไหนเป็นพิเศษ
มีครับขา
ขาเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้มากขึ้นนะเท่าเดิมเนาะ เตะขา ได้นะเตะขานะแขนงัดกับหมอนิดนึงนะงัด ได้นะ
ครับเราไม่ได้ส่งอะไร
ORS ซะหน่อย
กินน้ำธรรมดานะครับไม่ต้องกินน้ำเย็นเนาะโอเค อุ่นๆได้ยิ่งดีครับผม
ตอนนี้ก็หาอยู่ขอจิ้ม กินก่อนนะ
ความดันโลหิตสูงมีไหมเอ่ย
ไอ้ชพไอ้เดี๋ยวไปเองเหรอ
ผู้ประสบภัย กำลัง อยู่ในลักษณะไหนครับ
ก็เกาะทุ่นลอยอยู่ครับจำนวน 5 ท่านครับโดยใช้เครื่องบลว1หลังจากที่ได้รับแจ้งจากศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2 ได้สั่งการให้เครื่องบินลาดตระเวนแบบที่ 1 นะครับขึ้นไปค้นหา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับก็บลว1ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีเข้าสู่พื้นที่แล้วใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน 30 นาทีในการที่จะตรวจพบผู้ประสบภัย ที่เกาะกลุ่มอยู่จำนวน 5 นายครับหลังจากนั้นได้ทำการแจ้งกลับมาที่ ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2 เพื่อสั่งการให้ฮอลำเลียงแบบที่ 4 นะครับพร้อมด้วยชุดชปภในการเข้าสู่พื้นที่ทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เมื่อฮอลำเลียงแบบที่ 4 ถึงจุดเกิดเหตุครับก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษในการลงไปเข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้ง 5 นายครับ โดยการที่ ส่งชพลงไปในทะเลแล้วก็ทำการเข้าช่วยเหลือทั้ง 5 นายแล้วก็นำส่งกลับขึ้นมายังฮอลำเลียงแบบที่ 4 ครับแล้วก็เดินทางกลับมาที่สนามบินใช้การฮอยครับก็คือเราจะส่ง เจ้าที่ชพลงไปในทะเล1นายแล้วก็ฮอลำเลียงแบบที่ 4 จะส่งฮอยสลิงลงไปในทะเลครับแล้วก็ให้เจ้าที่ชพ ทำการให้ผู้ประสบภัย เกี่ยวกับฮอยแล้วก็ดึงขึ้นมาบนอากาศยานครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ได้ทางการทหารเรือไปช่วยเหลือ ปลอดภัยกันมาทุกคนครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ